อยู่นี่ก่อน คือว่าฉัน ฉันอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันเป็นคนปิดไฟเองแหละไม่ต้องตกใจ วันนี้ฉันเห็นเธอในแสงที่ต่างไป เธอดูดูไม่เหมือนเดิมเลย ผู้ชายที่มหาลัยชอบเธอกันมากเลยนะแต่ว่าฉันไม่คิดเลยว่าฉันก็จะเริ่มชอบเธอด้วย ดังนั้นมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เธอก็เป็นเธอฉันก็เป็นฉัน <laughs> ตลกดีนะ ฉันรู้ว่าเธอต้องคิดว่ามันแปลกฉันก็รู้สึกเหมือนกันเลยแน่นอนละเพราะว่าฉันไม่เคยพูดอะไรแบบนี้มาก่อนเลยไม่เคยพูดกับใคร แต่ว่าฉันอยากจะอยากจะพูดกับเธอแบบนี้จริงๆนะ ฉันรักเธอ ฮะ นี่เธอ
นายกล้าดียังไง
ฉันกล้าดีไงเธอตั้งหากล่ะเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มีคนบอกให้ฉันมาที่นี่นะสิบอกว่าจะมีคนตายถ้าฉันไม่มาที่นี่
โชคร้ายของฉันฉันบอกเขาแต่ไม่ใช่เรียกเธอมาทำไมฉันต้องอธิบายเธอด้วยเนี่ยไม่เห็นจำเป็นเลย
นายไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรฉันเข้าใจดีนายอยากให้ฉันมาที่นี่เพื่อที่นายจะได้สารภาพรักกับฉันแต่พอเห็นหน้าที่ปฏิเสธของฉันแล้วนายก็เลยถอยง่ายๆยังไงล่ะใช่ไหมล่ะฮะ
ฉันเนี่ยนะ
ใช่
เสียงของเธอเปลี่ยนไปเพราะเธอไม่คิดว่าฉันจะพูดดูหน้าเธอสิเธอคิดจริงๆหรือว่าฉันจะบอกรักเธอเธอเห็นหน้าตัวเองบ้างไหม ถ้าหากมีคนเอาปืนมาจ่อฉันแล้วขู่ฉันให้บอกรักเธอแล้วก็ฉันยอมถูกยิงตายซะดีกว่า ดูเธอสิดูนี่สิเฮ้ยขยะชัดๆ
ดูนายสิมันออกจะชัดเจนว่านายน่ะรับการปฏิเสธไม่ได้
ปฏิเสธเหรอปฏิเสธจากเธอเนี่ยนะใครสารภาพรักกับเธอไม่ทราบ
นายไงถ้าฉันรู้สักนิดว่านายน่ะจะทำอะไรโง่ๆแบบนี้แล้วก็ฉันก็คงปฏิเสธไปตั้งแต่ตรงประตูแล้ว
เงียบนะเงียบไปเลยเธอทำลายทุกอย่างเธอบอกว่าเธอปฏิเสธฉันเหรอเธอมีความสุขแล้วดูเธอสิดูเธอเธอดีใจเพราะว่าฉันชมเธอแม้ว่ามันจะเป็นความผิดพลาดก็ตามเธอจะถูกชม ก็ในความมืดแค่นั้นแหละแล้วพอเปิดไฟมานะก็เห็นหน้าเธอรับรองได้เลยไม่มีใครทนหน้าตาน่าเกลียดแบบเธอได้หรอกนะ
แหม อย่างกับนายหล่อตายแล้ว
ฉันรู้นะว่าฉันหล่อเธอไม่ต้องบอกฉันหรอกน่ารำคาญจริงๆเลย
นายนี่โง่จริงๆนายไม่เข้าใจว่าฉันประชดอะ
ฉันไม่สนว่าเธอประชดหรือเปล่าเธอชมฉันมันก็แค่นั้นแหละทีนี้ก็ไปได้แล้วไป
คู่แท้พรหมลิขิต หก ทุกวัน เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง